ทำไมน้องหมาถึงชอบกินอึคือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะที่บ้านปากเหม็นมากแบบว่าเดินเข้าไปแต่ละทีอุ้ยจะจุ๊บลูกก็กังวลแล้วก็แบบมาเลียหน้าเราอย่างเงี้ยหนังน้องที่บ้านบางคนสิวขึ้นเลยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเขากินอึแล้วมาเลียหน้าเราหรือเปล่าครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
มันดูสกปรกเนาะโค้ชเชาเวลาที่น้องหมากินอึแล้วรู้สึกแบบเราเลี้ยงเขาไม่ดีหรือเปล่าอ่ะทำไมน้องแบบมากินอึแทนที่จะกินข้าวกินอาหารเม็ดที่เราเตรียมให้
ใช่ครับ ใช่นะครับอ่ะผมอยากรู้จริงๆครับว่าสาเหตุเนี่ยหลักๆมันเกิดจากอะไรบ้างครับ
สำหรับใครที่มีปัญหานี้อยู่น้องหมาชอบกินอึนะคะเดียมีสาเหตุหลักๆที่สรุปเอาไว้อะให้เราเข้าใจง่ายๆเลยสี่สาเหตุนี้นะคะเริ่มต้นด้วยหนึ่งน้องหิวค่ะคืออาหารที่เราให้เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่พอบางทีเนี่ยเราดูข้างถุงแล้วว่าเออน้องเนี่ยกินสัดส่วนเท่านี้เราอาจจะวัดมาเป็นกรัมจริงๆเลยแต่ว่าด้วยน้องหมาของเราเนี่ยใช้ energy ที่ค่อนข้างเยอะมากๆอาจจะเป็นน้องหมาที่ชอบวิ่งเล่นมี activity ในบ้านเยอะอาจจะไม่พอนะคะจริงๆเราก็ดูจากพุงเขาได้แหละอันนั้นก็คือเขาอาจจะหิวหรือเปล่า
แบบ อืม ถ้าเกิดแบบท้องแฟบๆนะครับจับไปแล้วเจอกระดูกเนี่ยน่าจะหิวก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ลองเพิ่มปริมาณอาหารดูนะครับอ่ะโอเคครับสาเหตุที่สองครับครูเดีย
ใช่ใช่ ค่ะสาเหตุที่สองนะคะนั่นก็คือมันอร่อยค่ะหรือว่ามันหอมนั่นเองนะ
มันแซ่บมากแซ่บหลายใช่ไหมอย่างอาหารเม็ดที่กินเนี่ยมันก็เป็นเม็ดมันแข็งๆเนาะแห้งๆเนาะแต่อือมันเป็นยังไง
อืม อึมันจะมีความแบบ texture แบบนุ่มๆอ่ะเออโหพูดแล้วแบบเอ้ยแม่ๆอย่างเราคือแบบพอฟังแล้วแบบมันดูสะอิดสะเอียนเนาะแต่จริงๆคือมันจะเป็นนุ่มๆอ่ะเหมือนเรากินแบบบราวนี่
เออ อืม คือมันอาจจะหอมอร่อยก็เป็นได้เนาะ
ใช่สาเหตุที่มันอร่อยหรือหอมเนี่ยบางทีมันก็เกิดมาจากอาหารในยี่ห้อที่เราให้กินนะคะบางทีอาจจะมีกลิ่นที่รุนแรงนะคะ
อืม ครับลองเปลี่ยนยี่ห้อดูไหม
ใช่ถ้าเปลี่ยนยี่ห้อดูก็ลองดูว่ามันเป็นจากสาเหตุอันนี้หรือเปล่าสาเหตุที่สามนะคะก็คือน้องหมาเนี่ยรักความสะอาดนะคะเขาก็เลยทำความสะอาดให้เรานั่นเองนะ
เฮ้ยมันดูย้อนแย้งนิดนึงนะเนี่ยบอกว่าเอยรักความสะอาดแล้วทำไมถึงกินอึตัวเองล่ะครับ
เดี๋ยวจะเล่าอย่างนี้ละกันคือสัญชาตญาณของแม่หมานะคะเวลาที่เขาเลี้ยงลูกใช่ไหมคะเวลาที่เขาต้องการให้ลูกเขาสะอาดเขาจะทำความสะอาดให้ลูกโดยการเขาจะกินอึแล้วก็กินฉี่ของลูกเลยเขาจะใช้ตัวลิ้นของเขานะคะค่อยๆเลียก้นน้องที่อวัยวะเพศน้องนะเพื่อให้เขาแบบฉี่หรืออ่าขับถ่ายออกมาเนาะก็เวลาอึต่างๆเวลาเห็นในคอกเนี่ยแม่หมาที่เลี้ยงลูกเป็นนะคะเขาก็จะกินหมดเลยในช่วงแบบ
ขับถ่ายออกมา อืม
เขายังเด็ก โดยส่วนใหญ่นะคะเขาจะเป็นแบบนี้ช่วงเด็กๆเนาะและบางตัวเนี่ยพอถ้ามันเป็นจากสาเหตุเนี้ยโดยโดยหลายตัวเนี่ยเขาจะหายไปเองด้วยสาเหตุที่สี่นะคะนั่นก็คือกลัวโดนดุนะคะปัจจัยหลักๆของตัวนี้ก็คือมาจากคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ตัวเราเองนะคะที่อาจจะเคยไปทำให้น้องตกใจกลัวตอนที่เขากำลังขับถ่ายอยู่
แบบอาจจะเผลอด้วยความที่ไม่ไม่รู้ตัวอย่างเช่นเขากำลังอึอยู่เนี่ยแล้วเรา
ไม่รู้ตัว เราไปที่ที่แบบไม่ใช่อ่ะ
เออแล้วก็แบบว่าไปตกใจบางอย่างนะครับเออ
ก็คือแบบเราไปดูแบบไม่ไม่อย่า
แบบเขาขับถ่ายผิดที่ปุ๊บไม่รู้จะทำยังไงก็เลยไปดุเขาตรงนั้นทำให้เขาแบบว่าคิดว่าการอึหรือฉี่เนี่ยเป็น
ใช่ใช่ ต่อหน้าเราแบบอยู่ใกล้ๆเรา
เป็นสิ่งที่ผิด
สิ่งที่ผิด
ก็เลยรีบทำลายหลักฐาน
รีบทำลายหลักฐานก็คือกินให้หมดจะได้จะได้ไม่โดนดุ
นั่นเองนะครับเออ ฉะนั้นเราควรทำไงครับไม่ควรดุ
เราเราไม่ควรดุเลยนะคะบอกเลยนะทั้งในเรื่องของการฉี่แล้วก็อึนะคะไม่ควรดุน้องๆเลยนะคะ
อืม ควรใช้วิธีการฝึกรูปแบบอื่นเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็รอดูคลิปหน้าของของพวกเรานะมันมีประเด็นนี้อยู่ที่จะสอนเรื่องการขับถ่ายและทั้งหมดนี้ก็คือสี่สาเหตุหลักนะคะที่น้องหมากินอึนะคะก็ลองไปทำความเข้าใจน้องหมาของคุณดูนะคะว่าเกิดจากสาเหตุไหนและลองปรับใช้ดูนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็อยากให้สอนเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ
นะครับ อ่า